I think we all thought that we did the right thing, but it did.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีประสบการณ์ในบ้านผีสิงที่อยู่ต่างแดนนะคะ ใครอยู่ห้องข้างล่าง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เริ่มจากเราและเพื่อนสนิทอีก2คน ได้เข้าร่วมโครงการฝึกงานต่างประเทศที่อเมริกา และเกิดเหตุการณ์ลึกลับที่เราและเพื่อนๆยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องมีอยู่ว่าเราและเพื่อนสนิทอีก2คนชื่อสมมุตินะคะเหมียวและปาน ได้ตัดสินใจสมัครเข้าร่วมโครงการฝึกงานต่างประเทศ ไปทำงานที่อเมริกาช่วงปิดเทอม ซึ่งเราได้ไปที่รัฐรัฐหนึ่งนะคะ ไม่ขอเอ่ยนาม ที่พักที่นั่นที่เรากับเพื่อนๆอยู่ เป็นที่พักที่พวกเราหาเอง เพราะทางโครงการไม่ได้บังคับว่าจะต้องอยู่ที่พักกับเอเจนต์เราเลยจองที่พักออนไลน์ก่อนเดินทาง ผ่านทางเว็บ แล้วเรา3คนก็ได้ที่พักที่ถูกมากๆ ตกสัปดาห์ละ70 ดอลลาร์ต่อคนต่อสัปดาห์ แชร์กัน3คน อยู่ห้องเดียวกัน มีห้องครัวเล็กๆ พร้อมกับ1ห้องนอน และ1ห้องน้ำ จะเป็นห้องแชร์กับบ้าน โดยจะมีคนอื่นๆอยู่ด้วยในหลังนั้น แต่จะแบ่งเป็นโซนใครโซนมัน ทางเราได้คุยกับ landlord หรือป้าเจ้าของบ้าน เขาดู friendly มากๆ และเหมือนดีใจที่เราเลือกไปอยู่กับเขา วันเดินทางไปถึง พวกเราเรียกแท็กซี่จากสนามบินไปที่พักที่นี่ และป้าเจ้าของที่พักก็มารอตามนัดที่หน้าบ้าน ให้กุญแจพวกเราเข้าไปในบ้าน เรา3คนได้ห้องชั้นบน ซึ่งบ้านนี้จะมี2ชั้น จากนั้นเราก็เอาของเข้าเก็บ และพยายามปรับตัวกับสภาพแวดล้อมต่างๆของบ้าน เรากับเพื่อนๆจะออกไปเดินเล่นในเมือง เวลาที่ลงมาจากตัวบ้าน ห้องข้างล่างที่ป้า landlord บอก มีคนอื่นจะแชร์กับเราด้วย เราไม่เห็นรถคันไหนมาจอดที่นี่เลยสักคัน และห้องทุกห้องก็ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด เหมือนห้องเราห้องเดียวที่มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ ตกกลางคืน ด้วยความที่ jet lag เรานอนไม่หลับ แต่เพื่อนเราทั้งสองคนหลับตั้งแต่หัวค่ำเราเลยเปิดทีวีดูไปพลางๆ เราได้ยินเสียงห้องข้างล่างบ้านเรา เปิดเพลงจังหวะคล้ายเพลงคนผิวสีแบบโบราณโบราณ แบบมีเสียงกลอง และได้ยินเสียงคนหัวเราะ เสียงไม่ได้ดังมากขนาดรบกวนเรา แต่เราก็แปลกใจเพราะเมื่อตอนเย็นที่กลับเข้ามา ไม่มีวี่แววว่าจะมีรถมาจอด หรือว่าจะมีใครอยู่ห้องข้างล่างเลย เราเลยเปิดหน้าต่างออกมาชะโงกดูข้างล่าง ว่าเขามีอะไรกัน สรุปมืดมากไม่มีเงาสะท้อนว่าห้องข้างล่างเปิดไฟ และไม่มีรถจอดสักคัน มีแต่เสียงแมลงตอนกลางคืนร้องท่ามกลางโพรงหญ้าข้างล่าง และพอพวกเรากลับเข้ามาในห้อง เสียงเพลงและเสียงพวกคนหัวเราะหายไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบสงัด ด้วยความที่เรากลัวผีมาก ตอนนั้นช็อกนิดๆ อาจคิดว่าเป็นเสียงทีวีที่เปิด ก็ไม่ใช่แน่นอน เพราะแน่ใจว่าเสียงที่ได้ยินมามันมาจากข้างล่าง คืนนั้นเราเลยรีบนอน และไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง หลังจากนั้นผ่านไปเกือบจะสัปดาห์ เราก็ train งานกับเพื่อนๆจนลงตัว มีเพื่อนชาวอเมริกันที่รู้จักบ้าง ชีวิตที่นั่นก็ปกติดี แต่แปลกที่บ้านพักของเราไม่มีใครมาเช่าอยู่เลย แชร์ห้องในบ้านพวกเราเลย เคยเทคไปถาม landlord เขาบอกว่าปกติจะมีคนมาอยู่ พอช่วง summer นี้เขาจะกลับ hometown กัน บางคนก็ไปพักผ่อนที่อื่น ลึกๆเราไม่เชื่อ แต่ก็ตอบเขาไปว่าโอเค ในขณะที่เรากับเหมียวกำลังกลับบ้าน ส่วนบ้านยังทำงานอยู่ เหมียวเล่าให้เราฟังว่า กูฝันร้ายมากเลย2-3 คืน กูฝันว่านอนอยู่กับพวกมึงอยู่ดีๆ และได้ยินเสียงคนเอาอะไรไม่รู้ ลากพื้นจากห้องข้างล่างขึ้นมาข้างบน และประตูห้องเปิด พวกมันเข้ามาในห้อง ใส่หน้ากากสีขาวโคตรน่ากลัวตาดำใหญ่ๆ และปากแบะๆ ชุดคลุมตัวสีขาว มันเข้ามาหลายคน และเอาขวานที่มันลากมาฟาดใส่หน้ามึง สับหน้ามึงกันปานเละ และพวกมันก็นิ่งและหันมามองหน้ากูทุกตัว และกูขยับตัวไม่ได้ หายใจไม่ออก มันมองกูค้างแบบนั้นสักพัก จนกูตื่นขึ้นมา หอบหายใจเหนื่อยด้วย ภาพติดตามาก แปลกที่กูฝันซ้ำๆแบบนี้มา2-3 คืนแล้ว เราฟังที่เพื่อนเล่าก็รู้สึกกลัว แต่คงคิดว่ามันกินมากไป เลยฝันเยอะ เลยบอกเพื่อนว่าอย่าคิดมาก แล้วเราก็แวะไปซื้อของที่ร้านเขาระแวกนั้น ซึ่งลุงคนดำที่เป็นแคชเชียร์เจอกันทุกวันจนเขาจำได้ และเริ่มคุยถามชีวิตพวกเราว่ามาทำอะไรที่นี่ เราเลยบอกไปว่ามาจากประเทศไทย และมาฝึกงานที่นี่ เขาถามว่าอยู่ละแวกไหน เราเลยบอกพิกัดบ้านไป ลุงเขาทำหน้าแบบตกใจว่า sorry there ตกใจว่าทำไมเราถึงไปพักที่นั่น เรากับเหมียวมองหน้ากันว่ามันมีอะไรแปลกๆ พอถามลุงว่าทำไม ลุงกลับบอกว่าให้ไปถาม landlord ของเราเอง พอเราเดินออกมาจากร้าน เราหันไปมองลุง สายตาลุงเขามองเรากับเหมียวตลอดเวลา เราเริ่มอยากรู้แต่ไม่กล้าถาม landlord ไม่รู้จะถามอะไร ว่าทำไมลุงในร้านค้าแปลกใจที่เรามาพักที่นี่ ซึ่งใครจะกล้าถาม เพราะเรากับ landlord ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น และเขาคิดค่าที่พักที่ถูกมากๆให้กับเราขนาดนี้ เลยเกรงใจ ในคืนนั้นหลังจากป่านกลับจากที่ทำงาน เรากับเหมียวเล่าให้ป่านฟังเรื่องลุงร้านค้า และเหมียวเล่าเรื่องความฝันซ้ำๆให้ฟัง เราเลยตัดสินใจเล่าเรื่องเสียงที่ได้ยินคืนแรก ป่านทำหน้าช็อก และบอกกับพวกเราว่า กูกลัวพวกมึงคิดมาก กูเจอเหมือนกันเมื่อ2 คืนก่อน ที่กูเลิกงานกลับค่ำกูกำลังเดินขึ้นมาบนบ้าน กูเหลือบไปมองหน้าต่างห้องข้างล่าง กูเห็นเหมือนมีคนยืนหันหลังกันหลายคน เปิดไฟสลัวสลัวมองไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย กูชะงักเลยกำลังก้าวขาลงบันไดและหันไปมองอีกรอบ เจอแต่ความมืดมิด ไม่มีแสงไฟและไม่มีใครเลย กูเลยรีบวิ่งขึ้นมา แต่ไม่กล้าบอกพวกมึง กลัวพวกมึงกลัว และเมื่อคืนกูนอนเล่นมือถืออยู่ ตอนปิดไฟในห้องนอน หางตากูเห็นใครไม่รู้ชะโงกหน้ามามองกูตรงหน้าต่างข้างเตียงพอกูหันไปมอง มันหลบไปทางหน้าต่างอย่างไว กูอาจคิดว่าตาฝาด พอเล่นไปสักพักใหญ่ๆ มันโผล่มาอีก พอกูมองมันก็หลบไปอีก กูเลยชะโงกไปดูไม่มีใคร ขอโทษด้วยนะคะที่ใช้คำไม่สุภาพนะคะ เราฟังแล้วกลัวมาก เพราะหน้าต่างชั้นสองไม่มีระเบียง ใครจะชะโงกหน้ามาได้ เพราะข้างล่างตรงนั้นเป็นป่ารก และเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนใช้บันไดปีนขึ้นมา เพื่อนเราชะโงกไปมอง มีแต่ความว่างเปล่า เรากับเพื่อนๆพยายามตั้งสติ เพราะกลัวมาก และคงไม่มีใครกล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกต่อไปนี้ หลังจากนั้นประมาณ2 สัปดาห์ผ่านไป เวลาเราไปทำงานและเลิกงานก่อนเพื่อนๆ1 ใน 3 คนของพวกเราจะไม่กลับบ้านก่อนคนเดียว จะนั่งรอเพื่อนที่ร้าน จนกว่าอีกคนจะเลิกงานและกลับพร้อมกัน จนผู้จัดการและเพื่อนร่วมงานถามว่าทำไมไม่กลับบ้านไปก่อน เราก็บอกไปว่าเหงา เพราะคิดว่าฝรั่งคงคิดว่าเรื่องผีเป็นเรื่องไร้สาระ จนผ่านไปเป็นอาทิตย์ที่3ที่บ้านก็ยังไม่มีเรื่องอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ทุกอย่างปกติจนเราคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว วันนั้นเรากับเหมียวและป่านทำงานกะเดียวกัน เราทั้งสามเดินเข้าไปในร้าน และกำลังเข้ามาเก็บของในล็อกเกอร์พนักงาน อยู่ๆ manager เดินมาถามว่าใครเดินเข้ามาในห้องนี้กับพวก you ด้วย พวกเราก็งงบอกว่ามีแต่เราสามคน แต่ manager ยืนยันว่าเห็นคนเดินมากับเราใส่ชุดคลุมสีขาว และหน้ากากสีขาว ไว้ big black eye ตาดำสีโตเหมียวฟังแล้วขนลุก เพราะมันเหมือนกับที่เหมียวฝันหลายคืนในอาทิตย์แรกที่มาถึง พวกเราเลยยืนยันว่าไม่มี manager ก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆ เรายังคิดว่าพนักงานคนอื่นในร้านแกล้งด้วย เราสามคนเริ่มกลับมากลัวกันอีกครั้ง และวันถัดมาเพื่อนร่วมงานก็เข้ามาทักในตอนทำงานว่า เมื่อวานเห็นพวกเราที่ท่ารถ ตอนเขาขับรถผ่านทำไมเห็นเหมียวแต่งตัวแปลกๆ เราเลยถามว่าแปลกยังไง เขาบอกว่าเหมียวใส่ชุดคลุมสีขาว ดูชุดเก่าๆเขาจะทักเมื่อวาน แต่ขับรถอยู่อีกฝั่ง เลยไม่ได้ทัก เราตกใจถามว่าจริงเหรอ เขายืนยันว่าจริงๆ เราสามคนเริ่มกลัวมาก เลยตัดสินใจเล่าเรื่องแปลกๆในบ้าน ให้เพื่อนร่วมงานคนนั้นฟัง ตอนแรกก็ไม่กล้าเล่า เพราะเห็นเขาเป็นฝรั่ง คิดว่าไม่น่าจะเชื่อเรื่องผี พอเราเล่าเท่านั้น เพื่อนร่วมงานอเมริกันหลายคนมารวมกันที่โต๊ะเรา เลยมาฟังกันอย่างตั้งใจ แต่ภาษาเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น เลยพยายามเล่าแบบพื้นฐานติดๆขัดๆบ้าง แต่พวกเขาเข้าใจ พวกเราฟังเสร็จ เราผิดคาดมาก พวกเรากลัวและบอก It's so creepy น่ากลัวมาก พวก you หาที่อยู่อื่นเถอะ เดี๋ยว I ช่วยหาให้ พวกเราสามคนจึงตัดสินใจจะย้ายที่พัก เลยโทรหา landlord ว่าจะขอย้ายออก และขอค่ามัดจำด้วย แต่เขากับเราตกลงกันไม่ได้จนทะเลาะกัน เขาบอกกฎคือกฎ และเขาบอกว่าเราอย่ามาbullshit เรื่องผีไร้สาระในบ้าน เขาบอกมีคนมาอยู่กับเขาทุกปี ทุกอย่างปกติดี เราเลยคุยกันว่าจะยอมทิ้งค่ามัดจำบ้าน เพื่อนๆชาวอเมริกันเราหาที่พักให้ใน downtown ได้ เราไปตกลงกับ landlord คนใหม่ สรุปว่าเราได้ที่พักกันคนละ115 ดอลลาร์ต่อคนต่อสัปดาห์ แต่ไม่เสียค่ารถ เพราะจากที่พักเดินไปทำงานได้ภายใน 10-15 นาที เราสามคนเลยตกลงทันที และจะย้ายเข้าอีกสัปดาห์ เราสามคนโล่งมาก ยังมีเวลาอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกประมาณ 5-6 วัน หลังจากที่กลับบ้านวันนั้น เหมียวบอกเรากับป่านว่า รู้สึกแปลกๆ ใจหมองๆ แบบไม่มีความสุข รู้สึกใจหายเหมือนว่ามีคนที่รักตาย เหมียวโทรกลับหาที่บ้านทุกวัน และร้องไห้ว่าอยากกลับบ้าน แต่เรากับป่านพยายามปลอบเหมียวว่าเราอุตส่าห์มาที่นี่แล้ว ได้ที่พักใหม่น่าจะดีขึ้น วันที่2กับ3หลังจากนั้นเหมียวดูใจลอยทำงานแบบผิดพลาดหลายอย่าง จน manager บ่นและไล่กลับบ้าน แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวค่อยต่อตอนที่2นะคะสำหรับวันนี้ตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't.